สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ เป็นยังไง ชอบไหม ชอบไหมคะ มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมคะ มาอีกไหมคะ
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวลุงเอจะพาไป
โอ้ย
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธไม่สะกิดน้องแรง โอเค พี่เอิร์ธสะกิดเบาๆ โอเค เดี๋ยวลุงเอจะพาไปนั่ง ม้าแคระ
เปิดได้ไหมลูก
โอเคไหม
กินดีๆนะลูก
แล้วปีโป้โพนี่ครับ โอ้โห วิ่งไปก่อนเลยพี่เอิร์ธพี่เน่ อุ้ย นี่ไงเอาป้ายดิถ่ายเอาป้ายดิ ไปถ่ายเอาป้ายแล้ว ไปแล้วรวมกันแล้ว กระโดดเลยนะพี่เอิร์ธ วันทูที่ถึงแล้ว โอเค <laughs> เย้ เย้ โอเค น่ารักมากเลย ปีโป้โพนี่ครับ นี่นะคะ บรรยากาศ โอ้ยโพนี่น้อยด้วยนะ ว้าว มีแอปเปิล กินแล้ว มีอะไร พี่เน่นั่งได้นั่นไงเขาจูงอยู่นั่นนะหนูดูเดี๋ยวหนูดูน้องผู้หญิงคนนู้นหนู หนูดูนู่น เห็นปะ สิบหกค่ะ
ได้ขึ้นนั่งไหม
สูงร้อยเจ็ดค่ะ นี่ไง นั่งเฉยๆเห็นปะ นั่งเฉยๆ หนูทำได้หนูเก่งจะตาย
ร้อยสี่สิบ
นี่ของใคร โอ้ยังไม่กินให้กิน
ไม่ใช่กิน
ให้เน่กิน ให้เน่กินเหรอ
ลูก ว่าจริงเลย
นั่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่เอิร์ธก่อน เดี๋ยวดูพี่เอิร์ธก่อนว่านี่กล้าไหม
กล้าดิทำไมอ่ะ ม้าไม้ไหม
ไม่นอนเลย
ถือให้หน่อยครับ
ปัดตรงเท้าตัวเลยครับ
โอเคครับ ค่ะ
เดี๋ยวไปเอา
บอกลุงเอจ่ายให้ก่อน
เฮ้ยเขาเรา
จ้า เฮ้ยตัวนั้นกินได้เหรอพี่เอิร์ธ ตัวนี้กินได้ไหม
ไม่ไม่ไม่มันมันเข้าปาก
อืม
มันกินไม่ได้
เขามีข้างบนนู่นด้วยนะที่เขาเลี้ยงมาเขามีให้เราไปถ่ายรูปด้วยนะ อู้ใหญ่มากกว้างมาก กว้างมากเลยนะคะมีข้างบนนู่น เขาเลี้ยงมา ว่าพี่เน่ไม่เก่งจังเลย พี่เน่เก่งจังเลย ว้าว พี่เน่เก่งจังเลยลูก อ่ะไปเร็ว เฮ้ยเขาทำปากยังไง ไหนหนู
ดำมากเลยแม่
เฮ้ย อะไรนะคะ
คนคนเขาดำมาก
ฟันเขาดำมากเหรอ ฟันเขาไม่ได้แปรงฟันเหมือนหนูไง ใช่ไหม พี่ม้าเขาไม่ได้แปรงเอาอีกสิลูกพี่ม้ามองหน้า หืม
ถือ
ถือทำไมอ่ะหนูไปนั่งม้ากับพี่เอิร์ธไหมอ่ะ น่านั่งน้องยังนั่งได้เลยไม่เห็นเป็นไรเลยเดินเฉยๆ
นั่งอ่ะ
เออไปบอกป้าให้ซื้อให้ไป
นั่งไหม
นั่งไหม
นั่ง
นั่ง
นี่มันหนูหน่อย
ได้ น้องนั่งได้ทำไมพี่เน่จะนั่งไม่ได้ล่ะพี่เน่เก่งอยู่แล้ว
ไปวันนั้นหนักกับป๊าก่อน
นี่เขาก็จะนั่งนะคะ ป๊าป๊าต้องถ่ายให้เมียแล้วเมมจะเต็ม
ระวังหลังระวังหลัง
ว้าว พี่เอิร์ธไปแล้วนะ
หลังตรง
พี่เอิร์ธทำไมเก่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือให้ม้ากินใช่ไหม ให้ม้ากินก่อน
หนูนั่งเวลานั่งหนูนั่งทำตัวสบายสบายไม่ต้องเก่งนะลูกไหมคะ
พี่เอิร์ธไปแล้ว
เอาไปให้พี่เขาค่ะ ให้พี่เขาสอนก่อนนั่งยังไง เอามือเอามือรอบคอ ตั้งตั้งรูปพี่ม้าก่อนรูปพี่ม้าก่อน โอเค มาเต็มตัว ให้พี่เขาเช็คก่อนนะลูก พี่เอิร์ธมาแล้ว พี่เอิร์ธบ๊ายบาย ที่นี่กำลังตามมาไกลๆพี่เอิร์ธครบสามรอบแล้ว สามหรือกี่รอบไม่รู้ เนเน่กำลังมา จางบ๊ายบายหน่อยลูก
เฮ้ยทำไมเก่งจังเลยอะลูก ไม่กลัวเลย อันนี้คือรอบที่หนึ่งเหรอ
รอบที่หนึ่ง จางบ๊ายบาย ดูหน้าเนเน่นะคะ
ตั้งใจมาก โอ้โห โอ้โห หลังตรงเลยเหรอ หลังตรงเลยเหรอ โอ้โห คนมันไม่เก่งอย่างนี้อ่ะ โอ้โห ยิ้มได้นะลูก ยิ้มได้นะ
บอก bye bye ให้ป้าด้วย bye bye ให้ป้าด้วย
สวยเออ เก่งมาก มาน่ารักมาก ครบรอบแล้ว
อาจารย์ แม่แม่ไปอุ้มมาแม่ไปอุ้มมา
ไปอุ้มทำไมกันนางดู
สนุกไหมคะ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ เป็นยังไง ชอบไหม ชอบไหมคะมาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมคะ มาอีกไหมคะ โอเคขอบคุณพี่เขาด้วยค่ะ ขอบคุณครับ อาจารย์ป้อน
ใกล้ใกล้ใกล้ค่ะ โอเค คนเก่งใช่ไหมเก่งจังเลย
ให้รางวัลใช่ไหมลูกเมื่อกี้หนูขี่มา
พี่เก่งจังเลย
พี่นี่เก่งจังเลยค่ะ รอรอให้เขาเคี้ยวก่อนลูก พอแล้วพอแล้ว โอเคขอบคุณครับ ไปดูข้างในกัน โอ้นี่ครับ จางป้าเชื่อมัฟโพนี่ด้วย
อุ้ย สวยเลย สวยเลย ขึ้นได้ไหมคะ จะขึ้นด้วยกันอีกเหรอ จะขึ้นด้วยกัน
จางจางหันหน้ามาหาป้าหน่อยโอเค
เออ
ชอบไหม
นี่จะถ่ายเอง ถ่ายไม่ได้มุม เอาไป โอเค จังขา ว้าว น้องตามมาอีกแล้ว พี่เน่คนสวย พี่เน่คนสวยมองหมาม้าหน่อย ลงแล้วเหรอคะ ลงแล้วเหรอคะ ขอขึ้นอันไหนคะ อ๋อ หนูอยากขึ้นเองป้า
ระวังโดนน้องนะระวังโดนน้องนะ อุ้มอุ้มน้องหน่อย
มาลุมมาตุ้มกันอยู่เนี่ย
ระวังน้อง น้อง
ไม่
ที่เขาจะช่วย
ไหนคะ เป็นยังไงคะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกขี่ม้าหน่อยค่ะ
เป็นยังไงคะ นั่งตอนหนูนั่งขี่ม้าหนูเป็นยังไงบ้าง
ขี่ตัวนี้ไหม
สนุก
สนุกเหรอ ชอบเหรอ อยากมาอีกไหม
อยากมาเอง
เหรอ แล้วพี่ม้าเป็นยังไง พี่ม้าเดินโยกไหมโยกกระดึบกระดึบอย่างงี้ไหม
เขาบอกว่าลูกลูกมาได้
ลูบมาได้ลูกดูทำยังไง ลูกอย่างนี้เลยเหรอ ว้าวทำไมเก่งจัง โอ้ย
ไหนลูกเองบ้าง ตา ตาหาย ต่อไปเราก็สีฟ้า
โอเค โอเค นี่ขึ้นสีฟ้าค่ะ ขึ้นได้ลูก
มีหินนะลูกระวังนะ
ขึ้นได้ ขึ้นได้ ฟ้าหลบดิจะ ไว้แคบ เป็นหน้าปก เออได้ แล้วจางจางค่ะจางมองออกมาหน่อย
ยิ้มยิ้ม
โอเค
ยิ้มสวยๆกันยิ้มสวยๆกัน
อ่า ไม่เป็นไรอุ้มลูกลงมันนั่งไม่ได้หนูมานั่งสีเหลืองดีกว่าสีเหลืองนั่งได้ลูก สีเหลืองนั่งได้ อ่าสีชมพูอีก
ขึ้นเองนะ
เขาขึ้นได้ก็โตแล้ว
เดี๋ยวว่าห้ามลงไปนะ
ว้าว นี่เก่งจัง
ต่อยอดกันเรียน
เป็นม้าเกับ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 เนี่ยหรอกลับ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 บ้านเหรอ โอเค จะเป็นฟักทองน้อยนะคะ ฟักทอง
กันทั้งสองคน
มาดิ
ออกมาจากไหน อ้าวมุดเข้าไปใหม่ได้ไหม อ๋อโดนโดนฟักทองงับไปแล้ว อ๋อพี่เน่เข้าพี่เอิร์ธออก พี่เน่เข้าได้ไหมอ่ะ
แล้วตกกระปกนะ
เข้าได้ไหม
เออเขาเสร็จ เฮ้ยจะอาบน้ำ แทงจิ้วเลย ออกไปก็ได้ แค่แรกเลยล็อกประตูล็อกประตูเธอออกไม่ได้เหรอ
ออกมาได้เหรอลูก
ขอเข้าด้วยไปด้วยจริงๆเลยนะพ่อ
ใครติดไฟฟักทอง หันมาบอกป้าที่ใครติดไฟฟักทอง
อาจารย์ช่วยมา ขุดขุดขุด ขุดขุดขุดลุยออกออกไป เรา
ไม่ดึงกันไม่ดึงกัน
ฝังดินฝังดินฝังดินค่ะ มันไม่คือฝังดินแล้วออกไป
มา
เป็นม้าโพนี่น้อยนะคะแม่จะพาไปดูข้างๆก่อน บรรยากาศข้างนอก อ้าวมีม้าโพนี่ยิ้มให้นะคะ น่ารักอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย ดูสิ ก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำม้าโพนี่เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำม้าโพนี่น่ารักมาก ข้างนอกเขามีอะไรนะเน่ๆขึ้นไปดูสิลูก
เบียร์ยักษ์
ถังเบียร์มันจะแช่เน่หรือเปล่า
มีเบียร์ไหม
เฮ้ย ขึ้นได้นะ ขึ้นได้นะคะ เฮ้ยเธอทำอะไรกันสองคนในนั้น
ฉันอยู่ในเบียร์
อยู่ในเบียร์
ต้องต้องต้องฝังดินฝังออกออก ฝังดินฝังดิน ฝังดินเธอ เดี๋ยวนะหนูออก
ทำไมหนูไม่ได้ออกเหรอ หนูไปยืนตรงนู้นได้ไหมมาจะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
เนเน่ด้วยนะคะ